วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตวิธีการตั้งค่านะครับ แอปพลิเคชันชื่อว่า Doorway นะครับ ให้ลูกค้าทำการโหลดเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งแล้ว ก็สมัครนะครับ โดยการกดที่ Register ตรงนี้นะครับ Register เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าใส่ เบอร์โทรศัพท์ ลงไปที่ บรรทัดแรกนะครับ ของเครื่องที่ต้องการใช้งาน บรรทัดที่สองก็คือ Password นะครับ Password ก็แปดตัวนะครับ ก็มี ตัวเลขบนภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับต้องให้ได้ทั้งหมดแปดหลักนะครับ นะฮะ เป็นเบอร์โทรของเครื่องลูกค้าเองนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดที่ get verification code นี่นะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ก็จะมี รหัสหกหลักส่งมาใน เอส เอ็ม เอส นะครับ ให้ลูกค้าเอามาใส่ที่ช่อง verification code นี่นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วกด register เข้าไปนะครับ นะฮะ ก็มาเข้าสู่หน้าล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน ลงไปนะครับ ที่ลูกค้าเป็นคนตั้งเองเมื่อสักครู่ นะครับ กดล็อกอิน นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็มาเริ่มการตั้งค่ากันได้เลยครับ นะครับ ข้อที่หนึ่ง เสียบปลั๊กไฟ นะครับ อันนี้ผมทำการเสียบปลั๊กไฟแล้ว มีไฟกระพริบ มาที่ข้อที่สองนะครับ กด Wi-Fi Setting ค้างไว้ห้าวิ จะมีชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาให้เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi นั้น นะครับ นี่นะครับ คำว่า Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะครับ กดห้าวิครับ อ่า ห้าวิ สีสังเกตสีเขียวจะกระพริบรัวนะครับ แล้วก็ อ่า ชื่อ Wi-Fi ชื่อ Smart นะฮะ ลูกค้าก็กลับมาที่โทรศัพท์ นะครับ เปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ หา Wi-Fi ชื่อว่า Smart นี่ไงฮะ Wi-Fi Smart แตะเข้าไป อ่ารอการเชื่อมต่อนะครับ อ่า ให้รักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi นี้ไว้ นะครับ กลับไปที่แอปพลิเคชัน Doorway หรือ Owner Door เนี่ยนะครับ นะครับ อ่า ผมทำข้อสองเสร็จแล้ว มาข้อสามครับ เข้าแอป กดบวก กดบวกข้อ สามจุดสอง เลือก Smart Door นี่นะฮะ ตรงตามคู่มือเป๊ะเลยนะครับ แล้วมาข้อสี่นะฮะ Wi-Fi ตั้งชื่อได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ Wi-Fi เอ ไอ ของเรา แล้วก็เลือก Wi-Fi Setting เขาบอกว่าเลือก Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ เท่านั้น และใส่รหัสผ่านที่ถูกต้อง ปั๊บ Wi-Fi ร้านนี้ชื่อตังดอนโม สองจุดสี่ นะครับ อันนี้ Wi-Fi บ้านผมนะครับ กด Start Binding เลย มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ พอเด้งมาหน้านี้แล้วก็กดกลับไป Start Binding Device รอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้แล้วก็ อันนี้จะเป็นการสั่งงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้ มันยังไม่รู้จัก มอเตอร์นะครับ คือเรา add เข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วเฉยๆ เราก็ต้องมาทำตามข้อสี่โดยการกดจูนเข้ากับแผงมอเตอร์ เอ ไอ โดยการกด Study ที่มอเตอร์ค้างไว้สี่วิแล้วรีบกด ปุ่มเปิดปิดที่มือถือ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจูนกันสักครู่หนึ่งครับ อ่า อ่าทีนี้ใน ขั้นตอนของการ จูนมอเตอร์เข้ากับแผงมอเตอร์ เอ ไอ เนี่ยนะครับ ลูกค้าก็ทำการ กดตุ่ม Study นะครับที่บอร์ด จะมีคำว่า Study Delete เนี่ยนะฮะ กด สี่ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงดังตีดแล้วยกนิ้วออกมานะครับ มากด ที่ มือถือแบบนี้นะครับนะฮะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการจูนแล้วนะครับ กดแบ็กกลับมานะครับ ในการ แชร์นะครับ แชร์ผู้ใช้งานนะครับ อ่า เราก็เข้าไปที่บวกมุมซ้ายบนนี่นะครับ ที่เป็นรูปคนนี่นะครับ เข้ามาที่ My Circle นะครับ นะฮะ อันนี้เราจะแชร์ไปให้เครื่องต่อไปนะครับ กด Add เครื่องต่อเครื่องที่สองที่สามที่สี่นะครับ จนถึงเครื่องที่สิบห้าเนี่ย ต้องสมัครก่อนนะครับ สมัครตามขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ขั้นตอนแรกของคลิปเนี้ยนะฮะ สมัครเรียบร้อยแล้วเราก็ให้เอาเขาไม่ต้องทำอะไร เอาเบอร์โทรเขามาใส่ที่นี่อย่างเดียวพอครับ นี่ผมเพิ่งสมัครมานะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ ผมก็กดโอเค นะครับ ถ้าเบอร์นั้นสมัครเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เบอร์มั่วนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครมาก่อนนะครับ มันจะ add ไม่ได้ครับ มันจะขึ้นว่าคุณยังไม่ได้สมัครนะครับ มา add ได้ยังไง เพราะฉะนั้นต้องไปสมัครมาก่อน นะฮะ เบอร์ตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดกลับมาที่หน้า home นะครับ หน้านี้คือหน้า home นะครับ คือหน้าแรก แตะที่ไปแถบสีแดงๆนี่นะครับ แตะแตะที่แถบสีแดงจะขึ้นแบบนี้ นะครับ จะมีเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมอย่างนี้ แตะหนึ่งทีแล้วเอานิ้วออกรอครับ คุณอย่าไปแตะรัวๆๆนะครับ ต้องแตะหนึ่งทีแล้วรอเครื่องหมายถูกขึ้น เครื่องที่ได้รับการแชร์ก็ จะจะขึ้นแบบนี้แหละครับ อันนี้แชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใช้งานให้แตะที่แถบสีขาวตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปแตะข้างบนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปแตะตรงนี้นะครับ แตะที่แถบสีขาวตรงนี้เลย นะครับ อ่ะ ทีนี้ มาลองดูกันว่าเครื่องที่ได้รับการแชร์ ใช้งานได้ไหมนะครับ ผมกด log out ก่อน ทีนี้เมื่อกี้ผมแชร์ไปที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง เนาะ ศูนย์แปด สองเจ็ดเจ็ด ห้าสี่สามสี่สอง อ่า รหัสผ่านลูกค้าก็ตั้งเองกันนะเนาะ อันนี้ตัวอย่างนะ ไม่ต้องล็อกอินเข้ามานะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เครื่องที่ได้รับการแชร์ก็สามารถเปิดปิดประตูได้เช่นเดียวกันแหละครับ